อบหลงใหลชื่นชมปลื้มคุณนะคะ แล้วก็Knight of Cups จะหมายถึงไพ่จีบไพ่ง้อได้นะคะเขาจะมาขอโอกาสคุณนะคะหกเหรียญนะคะ โดยเป็นลักษณะของ Magician นะคะ เข้ามาแทรกซึมง่ายๆนะคะ ใช้ trick นะคะ ไม่ได้มาตรงๆเป้งๆว่ามาจีบนะคะคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะคะ ก็เข้ามาแบบเนียนๆนะคะ มาขอโอกาสนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนเดียวกับคุณที่เคยจบกันไปก็ได้นะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เด็กกว่านะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้จบก็ได้นะคะ Tower นะคะ อาจจะเป็นแค่ว่าเขาอยู่ๆเข้ามากระทันหันนะคะ เหมือนเพลงกระทันหันนะคะ ไม่ทันตั้งตัวพวกที่แบบเจอรักกระทันหันอะไรอย่างนี้ปุบปับก็ได้นะคะ แล้วก็นี้นะคะ Ace of Cups นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ มีแฟนใหม่ หรือว่าเริ่มสิ่งดีๆ เริ่มการงานใหม่ได้นะคะ Ace of Cups หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้วยคือความสุขนะคะ เป็นอารมณ์ความรู้สึกได้นะคะ ขยายด้วย7เหรียญและ8เหรียญนะคะ ภายใต้ความรู้สึกความรู้สึกดีๆ เป็นแฟน ความสุขอิ่มเอมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นความสุขนะคะ เป็นเพียงการเริ่มต้นนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ขยายด้วยไพ่ที่เป็นความมั่นคงนะคะ